เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาในช่วงนี้นะคะสืบเนื่องมาจากภารกิจของนายกรัฐมนตรีกับทัวร์นกขมิ้นนั่นเองค่ะจากการลงพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะในครั้งนี้แม้ว่าจะได้สร้างความอกพออกพอใจค่ะให้กับทางคณะนะคะที่ได้ลงพื้นที่ไปในระดับหนึ่งด้วยแต่ว่าขณะเดียวกันค่ะก็มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าในแต่ละจังหวัดนั้นยังมีการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายมากนักซึ่งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางสำนักข่าวทีนิวส์ของเราก็ได้มีการ จัดลงพื้นที่นะคะโดยทีมข่าวสดทุกที่ทีนิวส์ของเราค่ะไปกันที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทไปติดตามการรายงานจากคุณอโนไทยสกุลทองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวสดทุกที่ทีนิวนะคะตอนนี้ก็อยู่กันที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะคะซึ่งบริเวณนี้ที่ทีมข่าวมานั้นนะคะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ เป็นทำนบกั้นน้ำของน้ำที่ก่อนที่จะที่ไหลมาจากทางภาคเหนือก่อนที่จะไปสู่ทางภาคกลางนะคะซึ่งถ้าคุณผู้ชมมองไปบริเวณหลังประตูระบายน้ำทั้งสิบหกบานนี้นั้นนะคะก็ถือว่าน้ำที่ที่มาจากทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นจากทางจังหวัดแพร่จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกมาก็นครสวรรค์มาก็น้ำก็จะลงมาจากจุดนี้นะคะแล้วก็จะผ่านทำนบกั้นน้ำที่เป็นประตูระบายน้ำทั้งสิบหกบานก่อนที่จะลงไปยังจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยานนทบุรีต่างๆนะคะซึ่งบริเวณนี้เองนะคะณขณะนี้นั้นสถานการณ์น้ำนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของภาคของฤดูฝนนะคะคือจะมีการระบายน้ำในฤดูฝนเนี่ยกว่าห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้วยกันที่จะระบายน้ำที่มาจากทางภาคเหนือลงไปสู่ทางภาคกลางโดยผ่านประตูระบายน้ำทั้งสิบหกบานนี้นะคะในขณะที่ทาง ถ้าเป็นภาคภาคหน้าแล้งขออภัยค่ะเป็นช่วงหน้าแล้งนั้นนะคะจะมีการระบายน้ำอยู่ที่กว่าห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้วยกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นสถานการณ์ปกติอยู่นะคะในพร้อมกันนี้เองนะคะการที่จะมีการระบายน้ำนี้นะคะก็จะเป็นการใช้การระบายน้ำที่ เหลือใช้จากระบบของการส่งน้ำของชลประทานที่จะส่งน้ำไปให้กับพื้นที่การเกษตรทั้งแปดล้านไร่ในบริเวณพื้นที่นี้แล้วนะคะก็ถึงจะถูกปล่อยน้ำออกไปนะคะซึ่งพร้อมกันนี้เองสำหรับปีที่ผ่านมาที่เกิดมหาอุทกภัยครั้งใหญ่เกิดขึ้นนั้นก็ได้มีแนวทางการบริหารจัดการน้ำรวมไปถึงแผนป้องกันน้ำหลักๆเลยสามแนวทางที่เป็นแนวทางระยะสั้นนะคะก็คือว่าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะได้มีการเร่งระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะรองรับน้ำในฤดูฝนที่หากมีปริมาณน้ำมวลใหญ่เข้ามานะคะและแนวทางที่สองเลยทางกรมชลประทานเองนะคะก็ได้มีการให้เกษตรกรนั้นปลูกพืชเร็วกว่าปกติ ก็คือจะเริ่มปลูกพืชในเดือนพฤษภาคมเพื่อจะได้ไปเก็บเกี่ยวในเดือนสิงหาคมพร้อมกันนี้ ภายหลังจากที่มวลน้ำมาในช่วงฤดูน้ำหลากหรือฤดูฝนนั้นก็จะสามารถระบายน้ำออกไปยังบริเวณพื้นที่การเกษตรได้โดยที่การเกษตรนั้นไม่เสียหายนะคะและสำหรับแนวทางที่สามเลยก็มีการซ่อมแซมคันกั้นน้ำที่ปีที่ผ่านมานั้นนะคะแนวคันกั้นน้ำที่จังหวัดชัยนาทที่เรียกที่อยู่บริเวณบ้านดัก ซ่อมแซมคันกั้นน้ำไปแล้วและก็มีการเสริมคันกั้นน้ำให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ให้สูงขึ้นซึ่งก็วัดระดับจากปริมาณน้ำท่วมปีที่ผ่านมาบวกเข้าไปอีกสามสิบเซนที่จะเพิ่มสูงขึ้นของแนวคันกั้นน้ำที่จะเป็นการป้องกันน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะและสำหรับปีนี้เองหากมีมหาอุทกภัยมวลใหญ่แบบปีที่ผ่านมานั้นจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อยู่หรือไม่นั้นนะคะเราก็ได้ไปพูดคุยกับคุณณรงค์กรสมตนนะคะผู้อำนวยการสำนักงานสำนักชลประทานที่สิบสองจังหวัดชัยนาทเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเขากันค่ะ ค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาณตอนนี้เป็นยังไงคะในส่วนของปริมาณน้ำเหนือเขื่อนน้ำท้ายเขื่อนเองแล้วก็การปล่อยน้ำ
เอ่อก็ยังอยู่ในช่วงปกติของฤดูฝนนะครับ ปริมาณน้ำที่มาจากตอนตอนบนในลุ่มน้ำเนี่ย ก็เป็น เป็น น้ำที่เกิดจากฝนตกในเกณฑ์ที่น่าจะเรียกว่าเป็นเกณฑ์ปกติของหน้าฝน ยังไม่ถึงขั้นที่เราเรียกว่าวิกฤตอะไรนะฮะ และวันนี้ระบายท้ายเขื่อนอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติของฤดูฝนครับ ถ้าถามว่า ถ้าน้ำมาเท่ากับปีที่แล้ว และในมาตรการระยะสั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถรองรับน้ำขนาด สองหมื่นสี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรที่ส่วนนี้เกินนะครับ ก็คิดว่าคงคงต้องมีสภาพที่ ก็ อาจจะบรรเทาเบาบางลงในแง่ของการตัดสินใจจากรัฐบาลอย่างฉับพลันที่จะบริหารจัดการน้ำและก็ในส่วนของเรากรมชลประทานเองที่จะกระจายน้ำเข้าพื้นเข้าทุ่งการเกษตรที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยอาจจะบรรเทาเบาบางกว่าปีที่แล้ว แต่ถามว่า มันสามารถท่วมไหมท่วมแต่ท่วมอาจจะ น้อยกว่าเพราะว่าเรามีการเตรียมการที่ ไว้ไว้แล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับเราแจ้งเตือนเนี่ยเราจะแจ้งเตือนเป็นสองระดับ เราแจ้งเตือนในระดับปกติก็คือมีการขึ้นลงของแม่น้ำแต่ว่าการขึ้นลงของแม่น้ำของระดับระดับน้ำท้ายเขื่อนนั้นเนี่ย ถ้ายังอยู่ใน ยังไม่ล้นตลิ่ง แต่อาจจะมี การเพิ่มระดับขึ้นมาจากเดิมเช่นจากเดิม ขึ้นมาห้าสิบเซนติเมตรหนึ่งเมตรเนี่ย เราก็แจ้งเตือนแบบปกติก็คือว่าแต่ไม่ใช่ว่าเราแจ้งเตือนในระดับวิกฤตนะครับเราจะเราจะกำกับไปว่า ระดับน้ำดังกล่าว ยังไม่เกิดให้เกิดการล้นตลิ่งนะครับเขาก็ยังไม่ตกใจอะไรแต่เราก็ต้องแจ้งเตือนไปตาม ไปตามความจริงนะครับแต่ถ้ามีแนวโน้มว่าระดับน้ำนั้นจะล้นตลิ่งและท่วมเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนเนี่ยเราจะมีการเตือนอีกอีกแบบหนึ่งว่าขอเราวันนี้น้ำท่วมอีกสามสิบเซนขอให้ จะล้นตลิ่งขอให้อพยพอะไรต่ออะไร
มีกระแสข่าวว่าทางด้านผู้ว่าของอยุธยาเองประกาศให้พื้นที่ประชาชนพื้นที่อำเภอผักไห่เสนาตรงเนี้ย เตรียมรับมือน้ำพรุ่งนี้จะมีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นจากเขื่อนเจ้าพระยาตรงนี้
อันนี้ผมเองไม่ทราบว่าข่าวดังกล่าวนี้ มาได้จากไหนอย่างไรนะครับแต่จึงเรายืนยันได้เลยว่า ในในระยะนี้ไม่เคยเราไม่เคยให้ข่าวไปในระดับประมาณ ที่จะแจ้งเตือนในระดับประมาณพันเศษเนี่ยพันหกร้อยเนี่ยนะครับ ผมขอเรียนว่าอย่างนี้ในระดับประมาณ หกพัน ถ้าเราระบายท้ายเขื่อนในระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที บางเราถือว่า เราถือว่าส่วนใหญ่เนี่ย ยังไม่ท่วมนะครับแต่ว่าอาจจะมีพื้นที่บาง ริมน้ำบางแห่งเช่นริมคลองโผงเพงในพื้นที่อยุธยาในพื้นที่อ่างทองบางแห่งที่ริมตลิ่งที่ประชาชนปลูก บ้านเรือนอาศัยอยู่ริมตลิ่งจริงๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบไปท่วมไปถุนบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ย อันนั้นจะเกิดขึ้นนะฮะแต่เรายืนยันได้ว่ายังยังไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็ยังไม่มีการเตือนภัยขนาดนั้นเพราะวันนี้เรายังระบายอยู่แค่ห้าร้อยเองห้าร้อยเศษครับ
พรุ่งนี้ก็จะไม่มีการเพิ่มระดับน้ำการปล่อย
ยังครับยังยังไม่มี ยังไม่มี เหตุการณ์ที่จะต้องเพิ่มน้ำในระดับนั้นนะฮะ ครับแล้วก็คาดหมายลักษณะอากาศก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ตกมาแล้วยังไม่ทำให้ปริมาณน้ำ จะเพิ่มขึ้นได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ครับ อันนี้เราก็จะมีการแจ้งเตือนลักษณะของการเตือนภัยนะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นคำยืนยันที่ชัดเจนอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือว่าที่มีกระแสข่าวนะคะว่าจะมีการประกาศแจ้งเตือนให้กับพื้นที่ของจังหวัดอยุธยาที่จะทางเขื่อนเจ้าพระยานั้นจะมีการปล่อยน้ำเพิ่มเติมนั้นนะคะซึ่งทางด้านของผู้อำนวยการเองนะคะก็ได้มีการยืนยันแล้วนะคะว่าการปล่อยน้ำนั้นจะยังเป็นปกติอยู่นะคะก็คือว่าจะปล่อยน้ำในระดับกว่าห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะจะยังไม่มีการเพิ่มระดับน้ำขึ้นไปซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ปกติที่ไม่ได้ส่งผลกระทบกับบ้านเรือนหรือกับพื้นที่ไร่นาเกษตรกรแต่อย่างใดค่ะซึ่งก็เป็นคำยืนยันที่ชัดเจนนะคะและเมื่อล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทีมข่าวของเรานะคะก็ได้ไปสอบถามระดับปริมาณน้ำของวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเหนือเขื่อนเองนะคะซึ่งถ้าคุณผู้ชมมองไปน้ำเหนือเขื่อนง่ายๆเลยจะอยู่หลัง ประตูระบายน้ำสีแดงๆไปนั่นก็คือฝั่งที่มาจากทางเหนือเขื่อนนะคะวัดระดับล่าสุดในเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ สิบหก เมตรระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะส่วนระดับน้ำท้ายเขื่อนที่จะปล่อยลงไปสู่ทางภาคกลางจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานี่นะคะก็จะอยู่ตรงบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะระดับน้ำที่วัดในเวลา สิบหกนาฬิกานั้นอยู่ที่ เก้าจุดหกเก้า เมตรระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะและก็ได้มีการระบายน้ำไปในเวลา สิบหกนาฬิกาที่ ห้าร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ และในส่วนของ แนวทางนะคะที่ทาง ภาครัฐนั้นได้ทำแนว แก้มลิงพื้นที่แก้มลิงทั้งทั่วประเทศนั้นนะคะถือว่าสามารถรองรับปริมาณน้ำได้จำนวนหนึ่งที่จะช่วยป้องกันน้ำท่วมได้เพียงแค่ ห้าพันลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะคะน้ำที่อาจจะกักเก็บได้ในแก้มลิงนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ในแนวทางที่ยั่งยืนเลยนะคะที่จะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืนนั้นก็คือโครงการฝัดเวที่เรียกได้ว่าจะต้องมีการ ใช้งบประมาณมหาศาลในการทำโครงการนี้นะคะจึงจะถือว่าเป็น แนวทางที่ยั่งยืนในการที่จะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะของปริมาณน้ำที่จะสามารถปล่อยออกไปยังบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะคะซึ่งทีมข่าวของเรานั้นนะคะก็จะยังคงติดตามการ การที่มาของน้ำนี้ว่าปีนี้นั้นจะมีมหาอุทกภัยเหมือนปีที่ผ่านมาหรือไม่นะคะรวมไปถึงการส่งน้ำการระบายน้ำออกต่างๆนั้นว่าจะมีผลกระทบหรือไม่และก็ยังคงติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็จะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก